Assalamualaikum ah w, uh. w a r a h m a t u l l a h ว w a b a r a k a t u ุวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาหฮูนะคะวยากรณ์อาหรับนะคะซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือเรื่อง ajza ul kalam นะคะ a ซ z a ul kalami นะคะแปลว่าส่วนต่างๆของประโยคนะคะประโยคเนี่ยคำคำนั้นจะเป็นประโยคเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยกับอะไรบ้างนะคะประกอบด้วยกับกะลิมะอะไรบ้าง เขาบอกว่าอัลกัลามูนะคะแบ่งออกเป็น3ชนิดด้วยกันนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ชนิดเดี๋ยวเรามาเริ่มดูชนิดแรกกันเลยค่ะชนิดแรกนะคะก็คืออิสมุนนะคะอิเซมนะคะแปลว่าคำนามนะคะอิเซมเนี่ยคำนิยามของคำว่าอิสมุนนะคะก็คือทุกๆคำที่บ่งชี้บนตัวตนนะคะหรือความหมายและเวลาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของมัน นะคะก็คือเป็นคําที่บ่งชี้บนตัวตนของมันเลยนะคะบนตัวตนและก็บนความหมายของมันและไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องตัวอย่างนะคะก็คือเช่นหนังสือหนังสือเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะเข้าใจว่าเออเนี่ยตัวตนก็คือเป็นหนังสือนะก็คือเป็นเล่มๆหนึ่งเป็นกระดาษแล้วก็เป็นปึกๆนะคะเข้าใจความหมายของมันได้เลยและก็ไม่มีเรื่องของเวลานะคะต่อมา อัลกาลามูนะคะชนิดที่สองเนี่ยมันจะประกอบอะไรนะคะด้วยกับมันจะประกอบเป็นอะไรบ้างนะคะก็คือ ชนิดที่สองจะอัลการามเนี่ยจะประกอบนะคะไปได้วยกับเสี้ยรุ่นนะคะแลว่าคํากริยานะคะก็คือทุกๆคานะคะที่บ่งชี้บนการเกิดขึ้นของการกระทานะคะในช่วงเวลาหนึ่งนะคะหรือต้องการให้กระทําในช่วงเวลาหนึ่งนะคะเป็นการเกิดขึ้นการเกิดขึ้นของการกระทําในช่วงเวลาหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตหรือต้องการให้กระทําในช่วงเวลาหนึ่งตัวอย่างเช่น นะคะตัวอย่างนะคะเช่นอ่ะมุฮัมมัดเนี่ยได้กินแล้วนะคะเป็นการบ่งบอกถึงการกระทํานะคะที่เกิดขึ้นว่ากินแล้วก็คืออดีตนะคะที่ผ่านมาหรือเราบอกว่าฉันเนี่ยกำลังจะกินอ่าฉันกําลังจะกินก็บอกถึงเ,เหตุการณ์นะคะที่เราเนี่ยกำลังจะทํานะคะซึ่งมันจะเกิดขึ้นอนาคตหรือว่าเราจะบอกว่าตอนนี้ฉันกําลังเรียนนะคะก็คือ เป็นการเกิดขึ้นนะคะของเวลาที่อยู่ในปัจจุบันหรือต้องการให้กระทำนะคะก็คือในช่วงเวลาหนึ่งก็คือในช่วงเวลาปัจจุบันนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่น ừ, เธอเนี่ยจงตั้งใจเรียนอ่าก็เป็นคําสั่งนะคะว่าให้เราเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะอาจจะอยู่ในห้องเรียนแล้วอาจจะไม่มีสมาธิแล้วครูเนี่ยก็บอกกับนักเรียนว่าเธอจงตั้งใจเร e ียนนะคะเป็นคําสั่งนะคะก็คือต้องการให้กระทําในช่วงเวลานั้นนะคะ,ะต่อมานะคะ ประกอบกับอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือกาลานที่สมบูรณ์จะต้องประกอบด้วยกับ3อย่าง 1. อิสมุน2เฟอรุลสาฮารฟุนนะคะแปลว่าคำแบบคำบุพบทนะคะ,ะนิยามนะคะเขาบอกว่าคำบุพบทเนี่ยก็คือ ทุกๆคำนะคะที่บ่งชี้บนความหมายพร้อมกับคำอื่นๆคือคำอุพบทเนี่ยเขาเ mind, จะไม่สามารถกล่าวคำเดียวได้นะคะเขาเนี่ยจะต้องกล่าวพร้อมกับคำอื่นๆตัวอย่างเช่นคำบุพบทนะคะเช่นคำว่าและ,ะเราอยู่จะพูดขึ้นมาเลยและไปบอกเจอเพื่อนเฮ้ยเธอเธอและก็เขาไม่เข้าใจนะคะเราก็ต้อง ถามอาจจะต้องมีคําอื่นมาบอกด้วยเช่นอาจจะต้องมีอิสมุนมาประกอบด้วยเช่นเธอเธอจะกินข้าวหรือว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นประโยคนะคะเขาเนี่ยสามารถเข้าใจได้ถ้าเรากล่าวฮาร์ดฟุลนะคะคำพบทแบบเพียวๆเ,เนี่ยมันก็จะไม่เข้าใจนะคะอาจจะเข้าใจแต่ว่ามันมันต้องประกอบกับอิสมุนหรือเฟียลอะไรก็แล้วแต่นั่นเองค่ะามาดูนะคะอัมซิลานะคะตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะอันแรกเนี่ยก็คือมูฮัมมัดุนมุจตาฮิดุนนะคะมูฮัมมัดุนมุจตาฮิดุนก็คือมูฮัมมัดเนี่ยเป็นผู้ที่ขยันเห็นไหมคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุมละที่สมบูรณ์นะคะเขาก็จะประกอบนะคะไปด้วยกับสองคำใช่ไหมคะมูฮัมหมัดคำที่หนึ่งมูจิตาฮิดุนคำที่สองและมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นอิสมุนนะคะมูจิตาฮิดุนก็เป็นอิสมุนเช่นเดียวกันอ่า ต่อมาข้อที่สอง a z h รอตุนาด d i r o t ตุน,นะคะแปลว่าดอกไม้นั้นบานนะคะ a ซ h ฮรอตุเนี่ยเป็นคำที่หนึ่งนะคะน a d i ร o t u n เป็นคำที่สองนะคะมาประกอบการทำให้เป็นจุมละมูฟีด d นะคะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ก็เป็นอิสมุนทั้งคู่เลยนะคะประโยคนี้ต่อมานะคะคำที่3นะคะคือคำว่าซาฟาร์อะคูกานะคะก็คือพี่น้องของท่านเนี่ยได้เดินทางนะอากำลังได้เดินทางไปแล้วนะคะก็ออาจจะเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะซาฟารอเป็นคำที่1อัคูคำที่2นะคะแล้วก็กาเนี่ยคำที่3ซาฟารอนะคะก็เป็นเฟียนะคะแล้วก็อัคูกาเนี่ยอัคูตรงนี้นะคะก็เป็น อิสมุนนั่นเองนะคะโอเคค่ะก็สำหรับาการสอนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกรอบนึงนะคะอัจจะอุลกาลามีนะคะ,นนะ,คะแปลว่าส่วนต่างๆของประโยคนะคะประโยคนะคะก็คือจะประกอบไปด้วยกับสออย่างด้วยกันนะคะเราจะไม่ใเข้าแบ่งดิเราจะ,ะบอกว่าประกอบ ะะประกอบเป็นประกอบเป็นประกอบด้วยกับนะคะเราจะบอกว่าประกอบด้วยกับดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย Alors. ประกอบด้วยกับ 3ชนิดด้วยกันนะคะก็คือ 1. อิสมุนคำนามทุกๆคำที่บ่งชี้บนตัวตนหรือความหมายไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง 2. ฟิยลุนทุกๆคำที่บ่งชี้บนการเกิดขึ้นของการกระทำในช่วงเวลาหนึ่งนะคะหรือต้องการให้กระทำในช่วงเวลาหนึ่งนะคะอดีตปัจจุบันอนาคตนั่นเอง 3. ฮัทฟุนนะคะคือคำทุกๆคำนะคะที่บ่งชี้บนความหมาย พร้อมกับคำอื่นๆคือเราเนี่ยต้องกล่าวเขาเนี่ยพร้อมกับคำอื่นๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะส s s a l a m u a l a i k u m w a r a h m a t ล l l a h i w a b a r a k a t u uh.